สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่นนท์รถดั้มซิ่งนะครับ จารชูเริ่ม เขาเรียกว่า เคลียร์ริ่ง เคลียร์ริ่งเพื่อที่จะ วางแผนต่อไปว่าจะเอายังไงครับ ตอนเย็นนะ เลิกงานแล้ว รถดั้มเลิกนะครับ แต่แมคโครยังไม่เลิกนะครับ ตอนนี้จารชู เคลียร์ริ่งอยู่นะ เพราะว่า พรุ่งนี้น่าจะได้วิ่งฝั่งทางนี้นะครับ ทางนี้หมดแล้วครับ เรียบร้อย หมดแล้ว ก็ลึกประมาณ 4 ถึง 5 เมตรนะ ถือว่าลึก ลึกอยู่นะ สระลูกนี้ลึกนะครับ ลึก ลึก ลึกกว่าสระหน้าบ้านอีกมั้งนี่ โอ้ ฮะ เดี๋ยวผมมานอน ผมไปอาบน้ำ ไปอาบน้ำ นี่จอดตรงนี้ว่ะเนี่ย ถอยเข้าตรงเนี้ย เป่าหม้อน้ำ หักได้น้อยอันนี้ เวลาถอยถอยยาก เลย โอ้ หักได้แค่นี้เองนี่ เนี่ย หักสุดแล้ว อ๋อ คนละช่องครับ ระวังเด้อ <laughs> โอ้ <laughs> ช็อตเด็ด <laughs> จะมาแล้ว จะมาแล้ว โอ้ เกือบแล้ว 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 โอ้ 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 เกือบมาแล้ว แล้ว โอ้โห โอ้โห เกียร์ 3 เลย โอ้ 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 เปื้อนเต็มเลย เปื้อนเต็มเลย โอ้ เสียงอย่างหวานเลย จอดตรงนี้แหละ เอ๊ะ สายยาวจน ยกหัวยากนะตรงเนี้ย เชื่อมก็ไม่อยู่หรอกนี่ต้องใส่เลสดัด เชื่อมใส่ก็ไม่อยู่เหมือนเดิม ถึง20เที่ยวไหมถึง
23
โอ้23โหดจัด ขนาดวิ่งช้าๆเนี่ย
โอ้ หนาวดิ เก่งไงวะ
ไม่รู้พี่ต้อมมั้ง ผมก็เปื้อนเลยเมื่อกี้
เราไม่แข็งเลยเรา
ก็ตรงเนี้ยที่ สูบน้ำแล้วมันก็ไปทางนี้แหละ
บอก
เนี่ยสูบน้ำปุ๊บมันไหลมานู่นมันก็ไปออกไอ้ตรงรูนะ
จอดได้ทั้งสองคัน ฝั่งนู้นก็จอดได้แล้วหน่อยถอยเข้า
จอดได้ โอ้เงาเลยอ่ะ โห เงาเว็บเลยถ้าเอาไอ้ ข้าวไอ้วีนอนมาขัดเนาะเป็นกระจกเลยอ่ะเนี่ย ดูอ่ะท่านผู้ชมเงามากเลยครับ
เริ่มบุบแล้ว
แม้มันบุบมันก็มีชั้นล่างไม่ใช่ป่ะดู แข็งจัดอะกระบะเนี่ย เคยช่างน้ำหนักยัง
ยังหนักหนอรถเนี่ย 5 ตัน 3 80
5 ตัน 3เท่ากันของผม5 ตัน 1
บอก
ห่างกัน200 กิโลเอง เครื่องใหญ่เนาะ หนักหัว เฮ้นี่ครับ ติดไหม มันเดิมเหรอ
นั่นเอง
มันจะไม่ติดนะ เงาแวบ โอ้ ตรงนี้ติด
ไม่มีปลาไหลเลย
ไม่มี โห
เขาเอาน้ำมาให้อาบแล้วเขาเอาน้ำให้วัว
เอาไปให้วัว เฮ้ยให้อาบด้วย
ไม่มีหม้อใหญ่เหรอ
ต้มมา ก็หม้อนั้นต้มก็ได้
มันเล็กโง่ ไม่พอกินกันหรอก
เฮ้ยกินกี่คน
ทักแล้วคือ
คนอื่นเขากินเบียร์กัน
พี่นุ่นต้มทุกวันน่ะ เดี๋ยวพี่มาต้มทุกวัน
ใครว่ากินต้มประหยัด เปลืองกว่าเบียร์อีก
เรื่องอะไรอ่ะ
เปลืองเลยค่าน้ำแข็งค่าอะไร ยังลึกอ่ะ
ที่ลงไปอีก
โอ้ถ้าลงอีกนี่เท่าโคราช
ไม่ลงเนาะไปไม่ตกหรอก ขณะนี้เรากำลังสวย
สระนี้ใหญ่อยู่ ยังใหญ่อ่ะ
ฟังนู่น เขาว่ามีปลา
จะมีกี่ตัว พรุ่งนี้ก็วิ่งทางนี่แหละมั้งนี่ รอดูอาจารย์ชูเฮ้ยไปได้อยู่มั้ง ทางยังใหญ่เนาะ ไปได้ไหม โอ้โอ้ ให้เบรกเลยอ่ะ เฮ้ยไปได้เสยว่ะ พรุ่งนี้ได้ลั่นอีกแล้วครับทางหนืดแน่นอน เนี่ยต้องเอาดินนี่แหละทำทาง เอาดินนี้ไม่รอด ดินข้างบน สระนี้ถ้าเอาไว้อีกก็ขี้ตมล้นอ่ะ ว่าไม่ได้ขนขี้ตมออก ตอนเย็นก็จะประมาณนี้ครับเคลียร์ลิง พรุ่งนี้จะได้ทำงานง่ายขึ้น กว่าเดิม หมดน้ำมันเท่าไหร่พี่
ไม่รู้เลยไม่ดี
เอ้ามันไม่มีเกขึ้นบ่
เกมันร้อน บางทีก็ลดลงบางทีก็ขึ้นมันเกือบเต็มถัง
โอ้ ถังใหญ่เกือบเต็ม ผมหมดประมาณ1,200นี่แหละ
มันอยู่ขนาดเนาะวิ่งทั้งวันเนาะเกอยู่เหมือนเดิมอยู่นั่นทั้งวัน แต่เอาไปเห็นเกอยู่เหมือนเดิมเยียบเอาเยียบเอาเลยทีนี้
หมดสรุปหมดไหมเคยหมดยังนี่เคยแบบสะดุดยัง
ยัง
โอ้
ไม่เคยปล่อยให้สะดุด
ขี้ตมลึกอยู่หนูอีกนิดหนึ่ง เอ้า เกือบแล้วอาจารย์ชูปันโซ่ ดังโซ่ ตึก โอ้
ไม่ได้จากตรงนี้เปิดน้ำลงนี่ลงนี่
ไม่รู้ นี่เปิดน้ำลงนี่เหรอนี่ถ้าไม่ได้ลงอ่ะ
พอไหม
น่าจะโอ้ ผู้ใหญ่จนเนี่ยพี่พอถ้าเกิดไม่ได้ลงนะน่าจะเปิดลงนี่ เนี่ยเปิดตรงนี้ แต่ถ้าลงก็น่าจะไม่เปิด
แต่ถ้าเราเปิดลงนี่แล้วก็ขุดตรงนี้มันเปิดลงนู้นเอาตรงนี้
โอ้มันก็เต็มเร็วอยู่เนาะ แป๊บเดียวเอง แต่ดินหมดเร็วมากครับดูขนาดวิ่งไกลนะนี่ เนี่ย โอเคครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ